สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Money Atlas ครับ พื้นที่ที่เราจะมามองโลกผ่านเลนส์ของกลยุทธ์ทางการเงินกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมากมาชวนคุยกันนะคะ
ใช่ครับ คือผมไปเจอคำพูดของคุณ CK Fastwork ที่บอกว่า บ้านไม่ใช่ทรัพย์สิน โอ้โห ฟังครั้งแรกนี่แบบ ชะงักเลยนะครับ มันค่อนข้างจะสวนทางกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันมากๆเลย
จริงค่ะ เป็นคำพูดที่ทำให้ต้องหยุดคิดเลย เพราะปกติเรามักจะถูกสอนหรือเห็นกันมาตลอดว่าการมีบ้านเนี่ยมันคือความมั่นคง คือเป้าหมายใหญ่ในชีวิต
ถูกต้องครับ เป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จ เป็นหลักประกัน เป็นทรัพย์สินชิ้นสำคัญ
ใช่ค่ะ แต่พอเจอคำพูดนี้เข้าไปก็เลย เอ๊ะ หรือว่าที่เราเข้าใจกันมาตลอด มันอาจจะมีมุมอื่นที่เรามองข้ามไปหรือเปล่า
นั่นสิครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกแนวคิดนี้กันดู โดยอิงจากบทวิเคราะห์คำพูดของคุณ CK Fastwork ที่เราได้ไปศึกษามานะครับ ลองไปดูกันว่าทำไมบ้านที่เรายังผ่อนกันอยู่เนี่ย อาจจะไม่ใช่ทรัพย์สินในเชิงการเงินจริง ๆ อย่างที่เราคิด แล้วต้นทุนที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ คือถ้าเรามองผ่านแว่นของการเงินหรือหลักบัญชีแบบเป๊ะๆเลยนะคะ โดยเฉพาะบ้านที่ยังผ่อนธนาคารอยู่ สถานะมันจะซับซ้อนกว่าแค่คำว่าของของเรา
ซับซ้อนยังไงครับ
คือในทางบัญชีนะคะ อะไรก็ตามที่เราครอบครองอยู่ แต่ยังติดภาระหนี้เยอะๆ หรือมันทำให้เงินไหลออกมากกว่าไหลเข้าเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่ทรัพย์สินเต็มตัวนะคะ บางทีอาจจะเข้าข่ายเป็นหนี้สินเสียมากกว่าด้วยซ้ำ
อ๋อ น่าสนใจครับ งั้นลองยกตัวอย่างสถานการณ์ยอดฮิตเลย สมมติซื้อบ้านสักหลัง ราคา 3 ล้านบาท
ค่ะ
กู้ธนาคาร ผ่อนยาวๆไปเลย 30 ปี ดอกเบี้ยสมมติกลางๆ สัก 6%ต่อปี ก็น่าจะเป็นเรทที่เจอกันบ่อยๆ นะครับ
ค่ะถ้าเงื่อนไขประมาณนี้นะคะ คำนวณคร่าวๆเนี่ย ค่างวดต่อเดือนก็จะตกอยู่ราวๆ 18,000 บาท
เดือนละ 18,000ฮะ6,480,000 จากบ้านราคาแค่ 3 ล้านเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แปลว่าส่วนต่างเกือบเกือบ3ล้านครึ่ง3,480,000 นี่ คือดอกเบี้ยที่เราจ่ายให้แบงก์ล้วนๆเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือดอกเบี้ยล้วนๆเลย มากกว่าราคาบ้านจริงๆซะอีก
โห ตัวเลขนี้น่าตกใจเหมือนกันนะ ผมว่าหลายคนอาจจะไม่เคยมานั่งกดเครื่องคิดเลขดูละเอียดขนาดนี้จริง ๆ
ใช่ค่ะ และนี่คือประเด็นสำคัญที่บทวิเคราะห์เขาพยายามจะชี้ให้เห็นไงคะว่า ตลอด 30 ปีที่เราผ่อนเนี่ย ถึงเราจะอยู่ในบ้านหลังนั้นก็จริง แต่ในทางปฏิบัติ หรือในทางกรรมสิทธิ์ ตามสัญญาจำนองอำนาจจริง ๆ เหนือบ้านหลังนั้นยังอยู่ที่ธนาคารอยู่เลยนะคะ
หมายความว่าถ้าเราเกิดสะดุดผ่อนไม่ไหวขึ้นมา
ธนาคารเขาก็มีสิทธิ์ยึดบ้านเราได้ตามกฎหมายเลยค่ะ
ครับ พูดง่ายๆคือในมุมกระแสเงินสดเนี่ยมันเหมือนเราจ่ายเงินก้อนใหญ่ทุกเดือน เพื่อสิทธิ์ในการอยู่อาศัย บวกกับโอกาสที่วันหนึ่งบ้านจะเป็นของเราจริง ๆ ถ้าผ่อนหมด
ค่ะ อาจจะคล้ายๆ ค่าเช่าได้เหมือนกัน แต่เป็นค่าเช่าที่เราจ่ายให้ธนาคาร
และก็หวังว่าวันหนึ่งมันจะเป็นของเราจริง ๆ ไม่เหมือนค่าเช่าที่จ่ายแล้วจ่ายเลย
ใช่ค่ะ การเปรียบเทียบกับการเช่า มันก็ช่วยให้เห็นภาพเรื่องเงินที่ไหลออกทุกเดือนได้ชัดขึ้น แต่การผ่อนบ้านมันก็ซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย เพราะมันมีการสะสมส่วนทุนของเราเองเกิดขึ้นทีละนิดๆด้วย
ครับ
แต่ประเด็นคือในช่วงปีแรก ๆ ของการผ่อนนะคะ เงินที่เราจ่ายไปในค่างวดแต่ละเดือน ส่วนใหญ่มันถูกเอาไปตัดดอกเบี้ยก่อน
อ๋อ ไม่ได้ไปตัดเงินต้นเยอะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ สัดส่วนดอกเบี้ยจะสูงมาก อาจจะ 70-80%ของค่างวดเลยก็ได้ในช่วงแรก ๆ ส่วนที่ไปลดเงินต้นจริง ๆ มันน้อยมาก
เหรอครับ
ค่ะ พอเราผ่อนไปนานๆ และหลายปี สัดส่วนนี้ถึงจะค่อยๆ กลับกัน เงินที่ไปตัดต้นจะเยอะขึ้น ดอกเบี้ยจะน้อยลง
เข้าใจแล้วครับ
แต่นั่นก็หมายความว่าในช่วง 5 ปี 10 ปี หรืออาจจะ 15 ปีแรกของการผ่อนเนี่ย เงินส่วนใหญ่ที่เราควักกระเป๋าจ่ายไป มันคือค่าดอกเบี้ย คือต้นทุนทางการเงิน มันยังไม่ได้สร้างส่วนทุนในตัวบ้านให้เรามากเท่าที่เราคิดนะคะ
พอฟังแบบนี้แล้ว ไอ้คำว่าบ้านไม่ใช่ทรัพย์สิน โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ ของการผ่อนเนี่ย มันก็เริ่มฟังดูมีเหตุผลในเชิงการเงินมากขึ้นจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ บ้านถึงจะเริ่มกลายเป็นทรัพย์สินของเราจริง ๆ ในมุมมองนี้
ถ้าเอาตามหลักการเงินแบบเป๊ะๆเลยนะคะ บ้านจะถือเป็นทรัพย์สินของเราแบบชัดเจนจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเราผ่อนหมดแล้วหนี้เป็นศูนย์ กรรมสิทธิ์โอนมาเป็นชื่อเราสมบูรณ์แบบไม่มีภาระกับแบงก์แล้ว
ครับ ผ่อนหมดปุ๊บสบายใจเป็นของเราเต็มตัว
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ
อ้าว ยังมีอีกเหรอครับ
ค่ะ ถึงแม้จะผ่อนหมดแล้ว การจะบอกว่ามันเป็นทรัพย์สินที่สร้างความมั่งคั่งให้เราจริงหรือเปล่า มันยังมีอีกด่านให้คิดค่ะ
ด่านอะไรอีกล่ะครับเนี่ย
ก็ต้องกลับไปดูที่ต้นทุนรวมที่เราจ่ายไปทั้งหมดไงคะจำตัวอย่างเดิมได้ไหมคะ บ้าน 3 ล้านผ่อน 30 ปี จ่ายไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
6,480,000 บาท
ใช่ค่ะ ทีนี้สมมุติว่าผ่อนหมดปุ๊บเราขายบ้านเลย โชคดีมากขายได้ราคาดีด้วยที่ 4 ล้านบาท
โอ้โห จาก 3 ล้านขายได้ 4 ล้าน ราคาขึ้นมาตั้งล้านหนึ่ง แบบนี้สิครับคือกำไร ใครๆก็คิดแบบนี้ ลงทุนอสังหามันต้องแบบนี้
นั่นคือมุมมองทั่วไปค่ะ ที่มองแค่ราคาขายลบกับราคาซื้อตอนแรก
ครับ
แต่ถ้าเราใส่แว่นนักการเงินที่ดูต้นทุนรวมที่แท้จริง อย่างที่บทวิเคราะห์เขาชี้ เราจ่ายเงินสดออกจากกระเป๋าไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
ฮะ 6,480,000
แล้วได้เงินกลับมาเท่าไหร่คะตอนขาย
4 ล้าน อ้าว
เห็นไหมคะ
ถ้าคิดแบบนั้นกลายเป็นว่า
ขาดทุนไป 2,480,000 บาท
ใช่ฮะ
ทั้งๆที่ราคาบ้านมันขึ้นนะ ราคาตลาดมันขึ้นตั้งเยอะ
นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่อาจจะลืมนึกถึงจริง ๆ สินะครับ คือเราไปโฟกัสแค่ราคาขายเทียบราคาซื้อ แต่ลืมบวกดอกเบี้ยมหาศาลที่จ่ายไป 30 ปีเข้าไปด้วย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากับดักทางความคิดที่ซ่อนอยู่ คือเรามักจะดีใจกับราคาที่มันเพิ่มขึ้น appreciation แต่ลืมคิดถึงต้นทุนดอกเบี้ยที่เราจ่ายไปจริง ๆ สมการราคาบ้านขึ้นเท่ากับกำไร มันเลยไม่จริงเสมอไป มันขาดตัวแปรก้อนใหญ่อย่างดอกเบี้ยไป
ครับครับ
และจริง ๆ มันยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ มันยังมีต้นทุนอื่น ๆ อีกที่ต้องเอามาคิดรวมด้วย
อะไรอีกครับเนี่ย นอกจากดอกเบี้ยแล้วยังมีอะไรอีกเหรอครับ
มีสิคะ ตลอด 30 ปีที่เราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย มันมีค่าใช้จ่ายจุกจิกตามมาเรื่อย ๆ นะคะ
เช่น
ก็เช่น ค่าส่วนกลางถ้าเป็นหมู่บ้านหรือคอนโด อันนี้ก็จ่ายทุกปีนะคะ ค่าประกันอัคคีภัย อันนี้ส่วนใหญ่แบงก์บังคับทำอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่ใช่
ค่าภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เพิ่งมีกันมา แล้วก็ค่าบำรุงรักษาซ่อมแซมตามสภาพ อันนี้ตัวดีเลยค่ะ อยู่ไปนานๆมันก็ต้องมีซ่อมบ้าง ทาสีใหม่ หลังคารั่วท่อตัน
จริงครับ บ้านยิ่งเก่ายิ่งต้องซ่อม
ใช่ค่ะ ไหนจะค่าตกแต่งตอนซื้อครั้งแรก ค่าต่อเติมอีก ค่าธรรมเนียมต่างๆ ตอนโอนซื้อตอนโอนขายอีก
โอ้โห
ถ้าเราลองบวกต้นทุนแฝงพวกนี้เข้าไปใน 6.48 ล้านบาทเดิม ต้นทุนรวมที่แท้จริงมันอาจจะทะลุไป 7 ล้านหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ
ครับ
ทีนี้พอขายได้ 4 ล้าน ผลขาดทุนมันก็จะยิ่งมากขึ้นไปอีกค่ะ
โห ฟังดูแล้วการคิดกำไรขาดทุนจากการซื้อบ้านเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ราคาขายลบราคาซื้อจริง ๆ มันต้องรวมทุกอย่างจริง ๆ ทั้งดอกเบี้ยค่าดูแลรักษา ภาษีค่าธรรมเนียมตลอดเวลาที่เราถือครองเลย
ใช่ค่ะ ต้องมองภาพรวมทั้งหมด และยังมีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมาก แต่คนมักจะไม่ค่อยนึกถึงเท่าไหร่ คือค่าเสียโอกาสค่ะ
ค่าเสียโอกาส opportunity cost หมายถึงอะไรครับ
ก็คือเงินก้อนนั้นนะคะ เงิน 6.48 ล้าน หรืออาจจะ 7 ล้านกว่าบาทที่เราทยอยจ่ายไปตลอด 30 ปี ถ้าเราไม่ได้เอาเงินก้อนนี้มาผ่อนบ้าน แต่เราเอาไปทำอย่างอื่นล่ะ
เช่น เอาไปลงทุน
ใช่ค่ะ เอาไปลงทุนในตลาดหุ้น ในกองทุนรวมหรือในสินทรัพย์อื่น ๆ ที่มันอาจจะให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีได้บ้าง ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม ตลอด 30 ปีนั้น เงินก้อนเดียวกันนี้ มันอาจจะงอกเงยกลายเป็นเงินที่ใหญ่กว่า 4 ล้านบาทที่เราได้จากการขายบ้านก็ได้นะคะ
ประเด็นค่าเสียโอกาสนี่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ เท่ากับว่าการตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ย มันไม่ใช่แค่เทียบราคาซื้อกับราคาขายในอนาคตอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
แต่มันต้องเทียบกับการเอาเงินจำนวนเท่ากันเนี่ย ไปทำอย่างอื่นด้วยว่าสุดท้ายแล้ว ทางไหนมันให้ผลตอบแทนทางการเงิน ดีกว่ากันในระยะยาว
ถูกต้องที่สุดค่ะ นี่คือการมองเชิงกลยุทธ์ทางการเงินที่ลึกขึ้นไปอีกขั้น ทุกการตัดสินใจมันมีต้นทุนแฝงคือค่าเสียโอกาสเสมอ ซึ่งบทวิเคราะห์คำพูดของคุณ CK Fastwork ก็เหมือนจะพยายามกระตุกให้เราคิดในมุมนี้ด้วย ว่าการเอาเงินก้อนใหญ่ไปผูกกับการผ่อนบ้านนานๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นจริง ๆ ก็ได้นะ เมื่อเทียบกับการเอาเงินไปทำอย่างอื่น
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับว่าทำไมเขาถึงพูดว่าบ้านไม่ใช่ทรัพย์สิน มันคือการมองทะลุเปลือกนอกของราคาตลาด ไปถึงแก่นของต้นทุนรวมกระแสเงินสดจริง ๆ และค่าเสียโอกาส
ใช่ค่ะ
เป็นมุมมองของนักการเงิน นักกลยุทธ์จริง ๆ ซึ่งต่างจากมุมมองคนทั่วไป ที่อาจจะมองบ้านในแง่ของความรู้สึก ความมั่นคงทางใจ หรือความสำเร็จมากกว่า
ค่ะ ประเด็นสำคัญเลยคือ เราต้องแยกให้ออกระหว่างคุณค่าทางอารมณ์ emotional value กับคุณค่าทางการเงิน financial value
ครับ
บ้านมันให้ความรู้สึกปลอดภัย ให้ความภูมิใจ เป็นศูนย์รวมครอบครัว อันนี้คือคุณค่าทางอารมณ์ ซึ่งสำคัญมากนะคะ ประเมินเป็นเงินก็ได้
จริงครับ
แต่ถ้าเรากำลังคุยกันในบริบทของทรัพย์สินในเชิงการเงิน หรือการลงทุนแล้วก็ มันก็ต้องวัดผลด้วยตัวเลขที่จับต้องได้ เปรียบเทียบได้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นตามหลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมด บ้านแบบไหนล่ะครับ ถึงจะเข้าข่ายเป็นทรัพย์สินในเชิงการเงินจริง ๆ ได้
หลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 กรณีค่ะ ที่บ้านจะทำหน้าที่เป็นทรัพย์สินทางการเงินที่ดีได้
ครับ กรณีแรกคือ
1 คือมันต้องสร้างกระแสเงินสดเป็นบวก positive cash flow ให้เราได้ หมายความว่าบ้านหลังนั้นต้องสร้างรายได้ให้เรามากกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวกับมัน
เช่น ปล่อยเช่า
ใช่ค่ะ เช่น เอาไปปล่อยเช่า แล้วค่าเช่าที่ได้ต่อเดือนเนี่ย มันสูงกว่าค่างวดที่เราต้องผ่อน ถ้ายังผ่อนอยู่ บวกกับค่าส่วนกลาง ค่าซ่อมแซม ค่าภาษี และค่าอื่น ๆ ที่เราต้องจ่ายไป
อ๋อ คือหักลบทุกอย่างแล้ว ต้องมีเงินเหลือเข้ากระเป๋าเราทุกเดือน
ถูกต้องค่ะ แบบนี้ถือว่าบ้านกำลังทำงานหาเงินให้เรา เป็นทรัพย์สินที่สร้างรายได้
แล้วกรณีที่2ล่ะครับ
2 คือมันต้องขายได้กำไรเหนือต้นทุนรวมทั้งหมดจริง ๆ capital gains หมายความว่าเมื่อเราตัดสินใจขายบ้าน ไม่ว่าจะตอนผ่อนหมดแล้ว หรือขายก่อนก็ตาม ราคาที่เราขายได้ต้องสูงกว่าต้นทุนรวมที่แท้จริงทั้งหมดที่เราจ่ายไป
ย้ำว่าต้นทุนรวมทั้งหมด
ใช่ค่ะ คือรวมตั้งแต่ราคาซื้อตอนแรก บวกดอกเบี้ยสะสมทั้งหมดที่เราจ่ายไป บวกค่าบำรุงรักษา ภาษี ค่าธรรมเนียม ค่าตกแต่ง ค่าเสียโอกาสนิดหน่อย อะไรก็ตามที่เราจ่ายไปตลอดเวลาที่ถือครองมัน
ครับ
ถ้าหักทุกอย่างนี้ออกหมดแล้ว ราคาขายยังสูงกว่าอยู่ นั่นถึงเรียกว่ากำไรจริง ๆ แบบนี้บ้านก็ทำหน้าที่เป็นทรัพย์สินที่สร้างผลตอบแทนจากการเพิ่มมูลค่าได้ค่ะ
ซึ่งทั้งสองกรณีนี้เอาเข้าจริงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับ การปล่อยเช่าให้ได้กำไรคุ้มค่าใช้จ่าย แถมยังต้องเผื่อความเสี่ยงเรื่องหาคนเช่าไม่ได้ หรือเจอผู้เช่าไม่ดีอีก
ใช่ค่ะ มีความเสี่ยงและความจุกจิกในการบริหารจัดการพอสมควร
ส่วนการขายให้ได้กำไรเยอะๆ จนเกินต้นทุนรวมทั้งหมด โดยเฉพาะเมื่อบวกดอกเบี้ย 30 ปีเข้าไปด้วยนี่ ผมว่ายิ่งดูท้าทายมากๆเลยนะ
ท้าทายมากค่ะ ต้องอาศัยจังหวะตลาดที่ดี ทำเลที่ดี และอาจจะต้องถือครองเป็นเวลานานมากๆเลยค่ะ การซื้อบ้านโดยหวังแค่ว่าเดี๋ยวราคาขึ้นเยอะๆ แล้วจะคุ้มเอง อาจจะเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงเหมือนกันนะคะ
สรุปแล้วนะครับ จากมุมมองทางการเงินเข้มๆที่เราวิเคราะห์กันมาเนี่ย บ้านที่เรายังผ่อนระยะยาวอยู่ มันก็มีลักษณะคล้ายๆหนี้สินเหมือนกันนะ คือมันทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋าเราเรื่อยๆ
ค่ะ เป็นภาระผูกพันทางการเงิน
แล้วกรรมสิทธิ์จริง ๆ ก็ยังอยู่ที่ธนาคาร และการที่ราคาประเมินบ้านมันสูงขึ้น หรือเพื่อนบ้านขายได้แพงขึ้น มันก็ไม่ได้แปลว่าเรากำไรเสมอไป ถ้ายังไม่ได้ดูต้นทุนดอกเบี้ยกับค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งหมดที่เราจ่ายไปจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ และบ้านจะกลายเป็นทรัพย์สินทางการเงินที่ชัดเจนจริง ๆ ก็ต่อเมื่อ 1. มันเริ่มสร้างเงินให้เราเข้ากระเป๋าได้มากกว่าที่จ่ายออกไป เช่น ปล่อยเช่าแล้วคุ้ม
ครับ
หรือ 2. เราขายมันได้ในราคาที่สูงกว่าต้นทุนรวมทุกอย่างที่เราเคยจ่ายไปจริง ๆ ตลอดเวลาที่ถือครอง ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มักจะต้องรอจนผ่อนหมดไปแล้ว แล้วต้องรอให้ราคาขึ้นไปอีกเยอะพอสมควรเลยค่ะ
อืม พอเข้าใจแบบนี้แล้ว มันทำให้ต้องกลับมาคิดทบทวนเลยนะครับ คือมุมมองนี้ไม่ได้บอกว่าซื้อบ้านมันผิดหรือไม่ดีนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นการชี้ให้เห็นอีกด้านว่าเออบ้านอาจจะไม่ใช่ทรัพย์สินทางการเงินที่ดีที่สุดเสมอไป อย่างที่เราเคยเชื่อหรือถูกบอกต่อๆกันมา
ค่ะ
มันเป็นทางเลือกของชีวิตอย่างหนึ่งที่เราต้องยอมจ่ายราคา เพื่อแลกกับความมั่นคงทางใจ หรือความสะดวกสบายอะไรก็ว่าไป ซึ่งราคานั้นมันไม่ใช่แค่ตัวเงิน ค่าผ่อน ค่าดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ มันรวมถึงเวลาหลายสิบปี ภาระผูกพันระยะยาว และก็ค่าเสียโอกาสทางการเงินที่เราอาจจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้ด้วย
แม่นยำเลยครับ การตัดสินใจซื้อบ้านนี่เลยเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่และซับซ้อนจริง ๆ นะครับ มันเกี่ยวกับทั้งเงิน ทั้งความรู้สึก ทั้งไลฟ์สไตล์ ทั้งเป้าหมายชีวิตเลย
ค่ะ มันไม่มีคำตอบตายตัวว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อจริง ๆ นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการเข้าใจต้นทุนที่แท้จริงในทุกๆมิติ ทั้งที่จับต้องได้เป็นตัวเงินและที่จับต้องไม่ได้
ครับ เพื่อให้เราตัดสินใจได้รอบคอบที่สุด สอดคล้องกับสถานการณ์และเป้าหมายของเราจริง ๆ รู้ว่าเรากำลังซื้ออะไร และกำลังจ่ายด้วยอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ
การได้เข้าใจมุมมองที่แตกต่างแบบนี้ ผมว่ามันอาจจะทำให้หลายคนต้องกลับมาตั้งคำถามกับการตัดสินใจทางการเงินครั้งใหญ่ ๆ ในชีวิตเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องบ้าน แต่อาจจะรวมถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วย
ค่ะ
หรือแม้แต่ตั้งคำถามกับนิยามของคำว่าความมั่งคั่งที่เราคุ้นเคยกันมา ว่า เอ๊ะ หรือมันเป็นแค่ภาพจำที่เราเห็นตามๆกันมา หรือเป็นสิ่งที่ระบบการเงิน โครงสร้างสังคมพยายามสร้างให้เราเชื่อให้เราเดินตามหรือเปล่า
นั่นเป็นคำถามที่ลึกซึ้งมาก และชวนให้คิดต่อยอดไปได้อีกไกลเลยค่ะ การที่เรากล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ หรือเป็นความจริงที่ใครๆก็ยอมรับเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นภาพที่กว้างขึ้นนะคะ
ครับ
การเข้าใจกลไกต่างๆ ที่ขับเคลื่อนโลกการเงินและสังคมได้ลึกขึ้น การตระหนักว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นทรัพย์สินชัวร์ๆเนี่ย พอมองผ่านเลนส์การเงินเข้มๆแล้ว มันอาจจะมีสถานะที่ซับซ้อนกว่านั้น
อืม
มันอาจจะเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราในการวางแผนการเงิน หรือสร้างความมั่นคงที่แท้จริงในแบบของเราเอง ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้องเดินตามทางที่คนส่วนใหญ่เขาเชื่อกันเสมอไปก็ได้นะคะ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ